ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ครับคุณผู้ชมฮะ หลายอย่างนั้นที่คุณสุพลเล่ามาเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่า ความอุตสาหะ นะฮะความอดทนแล้วก็บากบั่นนะไม่ยอมหยุดนิ่งนั้นเนี่ยมันช่วยชีวิตของคุณสุพล ก้าวหน้ามาจนถึงตอนนี้นะฮะ พูดง่ายเลยว่าอายุเพียงแค่ประมาณห้าสิบต้นๆนั้นเนี่ยยังก้าวไปอีกนานนะครับแล้วยังจะต้องทำอะไรให้กับสังคมได้เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนครับ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ สังคมไทยเราด้วยนะครับแล้วก็เพื่อประเทศชาติของเราด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่าคุณสุพลนั้นยังมีอะไรที่เอ่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเชิญเลยครับ
ครับผม เราเป็นเถ้าแก่แล้วนะครับ
ฮะใช่ครับ
เริ่มมีความ <coughs> เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ครับ
การเจอคนไม่ใช่เจอเฉพาะในโรงงานที่เราเคยขาย
ครับ ฮะ
หรือว่าเป็นลูกค้าที่เราวิ่งไปขายตามอู่ แต่เราเจอคนที่เป็นระดับสูงกว่า
ครับ
ซึ่งเป็นระดับที่เป็นพวก ผู้จัดการบริษัท
อืม
ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือวิศวกรต่างๆซึ่งไอ้ตรงที่ผมเคยไปฝึกงานสถาบันแรงงานเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
เกี่ยวกับช่างเขียนแบบเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ย ชนะเซลล์หลายๆคนที่นำเสนอสินค้า เกี่ยวกับพวกเรื่องเครื่องจักรที่เราทำอยู่
อืม อ๋อฮะ
เราสามารถที่จะ present ให้เขาฟังได้ตรงนั้นง่ายๆโดยที่การอาจจะเป็นการสเก็ตภาพ
อืม ฮะฮะ
อะไรต่างๆที่คุยกันที่เป็นเครื่องจักรที่เราจะออกแบบให้
ครับ ฮะฮะ
นะครับ มันก็ทำให้ยอดขายของผมเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆยอด้ขายขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ อืม
เถ้าแก่ก็ให้ความไว้วางใจเรื่อยๆโดยที่ ไม่มี ไม่มี limit แล้วนะฮะ
ฮะ
ปล่อยเลย
ครับ
ขายเท่าไหร่ขายไปเลย
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ไม่เสียก็คือเรื่องของเครดิต
อืม
เรื่องเงินทองที่เราจะต้องหามาชำระให้กับโรงงาน
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ซึ่งมีพระคุณกับเรา
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีโรงงานนี้คอย support สินค้าให้กับเรา
ฮะ
เราก็จะไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน
อ๋อครับครับ
นะฮะ ก็ทำมานะฮะ เก้าปี
โอ้
เก้าปีนะครับผ่านมาเก้าปีก็ยังเป็น dealer เหมือนเดิม
ครับครับ
จนเถ้าแก่มีปัญหา
ฮะ
ว่าอยากจะมีผู้จัดการฝ่ายขายหนึ่งคน
ครับ
จะไม่ใช้ dealer ละ
ฮะ
หรือจะใช้ dealer ก็ได้แต่ต้องมีคนมารับจุดนี้แทนคนเก่าที่มีปัญหาอยู่
อืม ครับ
เถ้าแก่ก็เรียกผมไปกลับไปคุยว่า ให้มาเป็นผู้จัดการ ฝ่ายขายให้กับที่โรงงานได้ไหม
ครับครับ
ผมก็ยินดีนะฮะเพราะเป็นการทดแทนพระคุณละอันนี้
ฮะ ครับ
ถ้าเรียกไปแล้วก็ต้องกลับ
ฮะ
ท่านก็สบายใจ
ครับ
ท่านก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยฉันได้ท่านนายนี้กลับมาแล้วฉันไม่กลัวใครละฉันจะสู้ได้ละ
อืม ครับ
มันก็เหมือนกับการให้กำลังใจผมด้วย
ครับ
นะผมก็กลับไป ทำให้ท่านตามที่ต้องการโดยการตั้งทีมขาย
ฮะ ครับ
ให้ได้
อืม
จนตั้งทีมขายได้แล้วถามว่าผมกระเทือนไหม
ครับ
ทีมขายมาขายแข่งกับสินค้าตัวเองกระเทือนแน่นอนแต่เราก็ทำนะฮะโดยทำโดยที่ไม่รู้ล่ะฉันเถ้าแก่สั่งฉันทำ
ฮะ ครับครับ อืมครับ
ผมทำตั้งทีมขายให้ท่านสองปีเสร็จเรียบร้อย
ครับ
จากยอดขายอยู่ประมาณปีละหกสิบห้าล้าน
โอ
ผม้ทำเป็นเก้าสิบเก้าล้านแล้วปีที่สองผมทำไปหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
อืมครับครับ
ซึ่งเครื่องจักรเดินทุกตัวแล้วเฟืองเดินหมดแล้ว
ครับ
นะฮะผมก็ถึง การลาออกมาอีกครั้งหนึ่งโดยกลับมาบริหารบริษัทตัวเองใหม่ซึ่งเป็น
อ๋อ ฮะฮะ
dealer เหมือนเดิม
ครับครับ
แต่เจอกับลูกน้องตัวเอง
อืม
ซึ่ง ปั้นขึ้นมาแข่งกับตัวเอง
ครับครับครับ
แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ว่าเราจะต้องไปซีเรียสนะฮะ
<coughs> ครับ
บางสิ่งบางอย่างที่เขาให้เรามาแล้วเขาสามารถเอาคืนได้หรือเราต้องทดแทนพระคุณนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
ผมก็คิดว่าถ้าเราไม่ขายสินค้าที่มันชนกันล่ะแต่เป็นสินค้าประเภทเดียวกัน
ครับ
ผมก็เลยมาคิดทำเรื่องของลิฟต์
อ๋อ
บ้าน เพราะว่า
อ่าฮะ
ลิฟต์บ้านเนี่ยเถ้าแก่ก็เคยทำให้เราเห็นเหมือนกัน
อืมอืม
เป็นไอเดียง่ายๆ
ครับ
แต่ว่าเถ้าแก่ไม่คิดทำตลาดเพราะว่าในสมัยก่อนเรื่องของการทำลิฟต์บ้านเป็นอะไรที่ยุ่งยาก
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับ
อืม
ผมเอาวิชาความรู้ที่ได้เนี่ย
ครับ
กับเถ้าแก่ท่านเนี่ยนะฮะ มาพัฒนาสินค้าที่เกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมเครื่องยกในโรงงานเนี่ย
ครับ
เอามาทำเป็นลิฟต์บ้านใส่ไว้กับบ้าน
อืม ครับ
ที่มีความปลอดภัยสูง
ฮะ
อย่างเช่นเรื่องการแปลงไฟ
ครับ
ไฟฟ้าบ้านเนี่ยมันสามารถช็อตคนให้เป็นอันตรายได้
ครับ ฮะ
ผมก็จะแปลงใส่ลิฟต์ของผมให้มัน ใช้แค่เหลือแค่สิบ ยี่สิบสี่โวลต์
อ๋อครับครับ
นะครับ การเดินทางของลิฟต์ทำไงให้นุ่มนวลเราจะปรับปรุงตรงไหนที่เป็นเหล็กขบกับเหล็กเราต้องการให้เป็น
ครับ
พลาสติกขบเหล็กได้ไหม
อืม
เพื่อที่จะลดเรื่องเสียงลดเรื่องของความกระด้าง
ครับ
ผมก็มาคิดทำทีละนิดทีละหน่อยแปลงไปแปลงมา จนออกมาเป็นสินค้าในปัจจุบันนี้
อืมครับ
นะครับ มีความปลอดภัยสูงพอสมควรที่จะใช้กับบ้านได้
ครับ
นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลความดีทั้งหมดผมยกให้เถ้าแก่หมด
<laughs>
เถ้าแก่เป็นคนจุดประกาย
ฮะฮะ <coughs>
ทำให้ ทำให้เราคิดคิดเป็นคิดและพัฒนาขึ้นไป
ครับ
คิดและพัฒนา
อืม
จนปัจจุบันนี้เถ้าแก่บอกว่า เขาอยากจะใช้ลิฟต์ของผมแล้วล่ะ
โอ้
เรียกให้ผมไปติดให้ท่านด้วย
โอ้ <laughs> อ่า
ก็ถือว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเรา เราคิดว่าผู้มีพระคุณ ท่านเนี่ย
ครับครับ
หรือว่าไม่จะเป็นลูกค้าหลายๆท่านที่เคยติงสินค้าผมหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็เท่ากับ มันเป็นครูเรานะ
ครับ
ผมไม่ใช่คนคนเก่ง
อืมอืม
ผมจบแค่ปวช
ครับ
แต่การที่เราเราเราได้ตรงนี้มาเนี่ย มันซื้อที่เงินไม่ได้
ครับ
มันต้องใช้ใจซื้อ
ถูกต้อง
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้กับอาจารย์ท่านต่อแล้วนะฮะผมคงจะอัดอั้นแค่นี้แหละครับผม
นะ ครับฮะคุณผู้ชมฮะ ผมต้องบอกเลยว่า คนเรานั้นเกิดมานั้นเนี่ยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ความอุตสาหะ นะฮะแล้วก็บากบั่น แล้วก็จะได้พบกับผู้ที่มีพระคุณที่ดีด้วย นะผู้ใหญ่ที่มีความเอื้ออารีโอบอ้อมอารีนะครับ สังคมจะอยู่ได้ แล้วสังคมนี่แหละฮะจะช่วยสร้างประเทศชาติให้มันก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองได้ เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วไปฟังต่อว่า คุณสุพลยังมีอะไรที่จะบอกกับเราอีกนะครับในชีวิตของการทำงานของคุณสุพล พักสักครู่ครับ
ท้าให้ลอง ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา ที พี ไอ มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา ที พี ไอ มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน มั่นใจด้วยคุณภาพตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิก สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา ที พี ไอ พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพในการปฏิบัติงาน ตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล รวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สมดังคำว่า ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
หลุบพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง
World Best Interior Material วัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีบริการเยี่ยม จากเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลสุขุมวิทซอย สี่สิบสอง สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ห้า
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Good Life เดี๋ยวมาฟังกันว่าคุณสุพลคิดอะไรสำหรับอนาคต คิดอะไรสำหรับสังคมแล้วก็ประเทศชาติใช่เลยครับ
สำหรับอนาคตนะครับ
ครับ
เราจะพัฒนา
ครับ
ตัวสินค้าของเราตัวเนี้ย
ฮะ
ให้มันดีขึ้น
ครับ
แต่ดีขึ้นโดยที่ จะต้องปลอดภัยขึ้นด้วย แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลาย แต่ตอนนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกว่าผมจะพัฒนายังไงแต่มันต้องมีคำว่าพัฒนาไปนะฮะ
ครับ ครับ
โดยให้ ให้มันดีขึ้นคำว่าดีขึ้นแต่ว่าไอ้คำว่าดีเนี่ยมันอยู่ที่ผมคนเดียวไม่ได้
ครับ ครับ
มันต้องจากคนที่ใช้ได้ใช้งานแล้วด้วย
ครับ
หรือลูกค้าที่ใช้งานหรือคนที่มาเห็น อาจจะแนะนำว่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้
ครับ
นะฮะโดยที่ไม่ไปกระทบกระเทือนเรื่องของ อา ราคาให้มันโด่งขึ้นไป
ครับ
เพราะว่าเราต้องการ ขายสินค้าตัวนี้ให้ในราคาที่ จับต้องได้กันทุกๆคน
ครับ
นะฮะ เช่นกัน ผมเคยเห็นลูกค้าบางรายที่บอกว่าเงินเงินที่จะซื้อลิฟต์บางครั้งเนี่ยอาจจะดูเป็นเงินเยอะสำหรับเขา
ครับ
บางทีเขาอยู่ทาวน์เฮาส์ก็มีนะครับ
อืมครับ
ผมก็มีมีความคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งผมจะทำการ ขายแบบให้ รูดบัตรได้
อ๋อครับ
นะฮะซึ่งซึ่งลูกค้าบางรายก็จะถามว่ารูดบัตรได้ไหมอาจจะเป็นการพูดเล่น
ครับ
รูดบัตรได้ไหมเนี่ย
อ่า
<laughs> ก็สามารถไปผ่อนต่อกับธนาคารได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าซื้อกับผมเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของการค้าขายนะฮะบางทีเราก็ต้องการเงินไปหมุนในการทำเครื่องจักรทำเครื่องให้เขาทำทำลิฟต์ให้เขา
ครับ ครับ ครับ
นะอันนี้คือการพัฒนาเรื่องการช่วยเขาแล้วกันว่า
ครับ
ถ้าลูกค้า มีเงิน ไม่ใช่เงินเยอะมากมายแต่อยากจะใช้ลิฟต์ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะตรงนี้ขอเป็นอนาคตว่าเราจะเริ่มทำเมื่อไหร่ยังไงแต่คิดไปแล้วครับว่าต้องช่วยกันตรงนี้แหละ
ครับ ฮะฮะครับ
เพราะบอกลิฟต์หนึ่งเครื่องนี่ทุกคนจะหน้าเหย่หมดละ
ครับ
บางทีเจอคนสูงอายุนะฮะผู้สูงอายุนะครับ
ใช่ ใช่
อากงอาม่าเนี่ย เขาจะไม่ต้อนรับเลย
ครับ
เพิ่งเขาไม่รู้จัก product ของผมเขาบอกลิฟต์เนี่ย
ฮะ
แพงคำเดียวอยู่ในหัวมาบอกกันแล้วแพง
ครับ
<laughs> แต่พอได้คุยกันนะฮะผมก็จะเอาผลงานให้ให้ท่านเหล่านั้นได้ดู
ครับ ครับ
ท่านก็ โอเคเลยนะฮะส่วนมากนะฮะ
ครับ
พอเห็นสินค้าจริงแล้วบอกท่านจะถามคนเดียวแล้วมันไม่ต้องเจาะบ้านเหรอ
ครับ
ซึ่งของผมมันพิเศษตรงที่ว่าไม่ต้องทำอะไรกับบ้านนี่แหละฮะ ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพิ่ม
ครับครับ
แล้วท่านก็จะไม่รำคาญ
ฮะ
นะฮะ ทุกวันนี้พยายามที่จะให้มันติดตั้งได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะฮะติดตั้งได้ง่ายขึ้น นุ่มนวลขึ้น
คุณผู้ชมฮะฟังคุณสุพลเล่ามานั้นเนี่ยเรื่องของการทำงานเรื่องการบากบั่นอุตสาหะทุกอย่างเลยนะฮะเอ่อต้องบอกเลยว่า อาจจะดูซีเรียสแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็แฝงไว้ด้วยความอุตสาหะที่แต่ละคน บากบั่นกันมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่ง เราไปฟังต่อว่าคุณสุพลยังมีอะไรยังมาเล่าให้เราฟังต่ออีกนะฮะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์อย่างมากๆสำหรับ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บุตรหลานของท่าน พักสักครู่ครับ
ท้าให้ลอง ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกซ์สูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา ที พี ไอ มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา ที พี ไอ มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน มั่นใจด้วยคุณภาพตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิก สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา ที พี ไอ พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพในการปฏิบัติงาน ตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล รวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สมดังคำว่า ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
ปลุกพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง
World Best Interior Material วัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีบริการเยี่ยม จากเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลสุขุมวิทซอย สี่สิบสอง สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ห้า
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพในการปฏิบัติงาน ตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล รวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สมดังคำว่า ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Good Life เดี๋ยวมาฟังกันว่าคุณสุพลคิดอะไรสำหรับอนาคตคิดอะไรสำหรับสังคมแล้วก็ประเทศชาติ
เออผมมีอีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งจะพัฒนาเสร็จ
ครับ
นะฮะในลิฟต์ของเครื่องนี้ลิฟต์เครื่องนี้ ผมใช้ระบบอินเวอร์เตอร์เข้ามาขับเคลื่อนมัน
อืมครับ
การใช้ระบบไฮดรอลิกเป็นการขับเคลื่อนคือการ ส่งถ่ายกำลังกันโดยตรง
ครับ
มันจะมีการกระแทกกระทั้นในขณะที่ออกตัวหรือจอด
อืมครับครับ
นะฮะ แต่ที่ผมพัฒนามาล่าสุดเนี่ยผมใช้ระบบอินเวอร์เตอร์เข้าไปขับเคลื่อนคือการ หน่วงรอบความเร็วของมอเตอร์
อ๋อครับ
จากช้านะฮะหน่วงให้ลิฟต์ค่อยๆขึ้นช้าๆแล้วถึงจะปรับให้เร็ว
ครับ อืม
แล้วก็จะ speed ไปจนถึงจุดที่จะจอดก็จะหน่วงช้าอีก ลิฟต์ก็จะเกิดความนุ่มนวลในขณะที่ออกตัวและจอด
อ๋อ อืมครับครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพัฒนาก็ถือว่าเราได้พัฒนาไปแล้ว
อ่า ครับ
จากของเดิมที่เคยขายอยู่
ครับ
ที่เคยทำขายอยู่ ก็มันเป็นเรื่องของลูกค้าที่ที่ท่านบอกว่ามันน่าจะนุ่มนวลนะ
ครับ
มันน่าจะเร็วกว่านี้
อืม
เราก็คิดและก็พัฒนาก็เพื่อมาตอบสนองให้กับท่านท่านนี่แหละครับฮะ
อ่าครับครับครับ
อย่างอื่นผมก็อยากจะให้อาจารย์ถามผมว่าอาจารย์อยากจะทราบอะไรจากผมอีกผมก็จะตอบให้อาจารย์ให้
<coughs> คือคนเรานะ
ครับ
<coughs> สุดยอดของความปรารถนาของคน
ครับ
ก็คือการมีครอบครัวที่ มีความสุข
ครับ
แล้วบุตร เจริญก้าวหน้า เป็นคนดี
ครับผม
แล้วสุดท้ายเนี่ย สังคมก็จะได้ ประเทศชาติก็จะดีด้วย นะครับ คือต้องบอกคุณสุพลนิดนึงคือรายการ Good Life ผมเนี่ย ผมพยายามที่จะ ผลิตรายการ Good Life เพื่อเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างให้กับ อนุชนรุ่นหลัง นะครับ เพราะอย่างน้อย <coughs> ผมว่าคุณความดีของแต่ละท่าน อย่างคุณสุพลที่เล่ามาเนี่ย กว่าคุณสุพลจะก้าวมาถึงตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่าย นะฮะ มันต้องบากบั่นมันต้องอดทนแล้วก็ต้อง สู้ นะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า ผมสนใจในผลิตภัณฑ์ของคุณเรื่องลิฟต์ แล้วถึงได้สนทนาคุณที่ในงาน
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดความคิดว่า ทีแรกก็คิดว่าเออจะนำเสนอเรื่อง Product เฉยๆตอนหลังผมคิดว่าเอ๊ะผมน่าจะเชิญคุณเข้ารายการ Good Life ผม นะฮะเพราะว่าเออเป็นคนไทยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเออ เชื้อสายจีนแต่เราก็ถือว่าเราก็คือคนไทยนั่นเองนะครับความอุตสาหะนั้นเนี่ยมันจะได้เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้
ครับผม
แล้วก็เพื่อประเทศชาติของเราด้วยนะฮะ ก่อนจะจบวันนี้นั้นเนี่ยผมคงต้องขอขอบพระคุณคุณสุพลที่ให้เวลาให้เกียรติกับรายการ Good Life ของผมนะฮะขอบคุณมากครับคุณสุพลครับ
ขอบคุณครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
อ่ะคุณผู้ชมฮะ ฟังคุณสุพลเล่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ความบริสุทธิ์ใจความซื่อสัตย์และความตั้งใจที่แน่วแน่ และความอุตสาหะความอดทนนี่แหละ ทำให้คนเราประสบความสำเร็จได้ นะฮะพอไปพบผู้ใหญ่ที่มี มีคุณธรรมผมต้องบอกแบบนี้แล้วกัน ผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมนั้นเนี่ย ช่วยสร้างคนได้เยอะทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะพบผู้ใหญ่มีคุณธรรม เราต้องมีคุณธรรมซะก่อน นะนั่นคือความซื่อสัตย์ นะครับ ถ้าซื่อสัตย์เมื่อไหร่คุณธรรมจริยธรรมมันจะตามมา เราต้องรู้จักบุญคุณคนต้องตอบแทนพระคุณผู้ที่มีพระคุณต่อเราอันนี้สำคัญมากเลย